ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวณเดชน์คุกิมิยะ กับญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดหนุ่มณเดชน์เซอร์ไพรส์ขอสาวยาย่าแต่งงานแล้วที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกค่ะ โดยทั้งสองได้โพสต์ข้อความประกาศข่าวดีผ่านโซเชียลว่า ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลยค่ะ ท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าตัวจำนวนมาก วันนี้ทางทีมข่าววีรีพอร์ตนิวพามาย้อนดูเรื่องราวความรักของหนุ่มณเดชน์และหวานใจยาย่างานนี้บอกเลยว่างดงามราวกับเทพนิยาย โดยหนุ่มณเดชน์เคยเล่าเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นความรักของพวกเขาว่า ยาย่าคือสาวในสเปค ยอมรับว่าเจอครั้งแรกไม่ใช่รักแรกพบ ดูออกว่าเป็นต่างชาติแต่ก็ยังไม่กล้าคุย ในตอนแรกไม่ได้คิดอะไรกับสาวยาย่าเลยค่ะ แต่ระหว่างที่ทำงานด้วยกันณเดชน์รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างดูแลกันทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสำคัญขึ้นมา เพราะยาย่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก แถมมารยาทดี พูดเพราะอบอุ่น และ take care คนรอบข้าง ซึ่งในวันสุดท้ายของการถ่ายละครเรื่องหนึ่งณเดชน์กลัวที่จะไม่ได้เจอกันอีก แต่ด้วยความรู้สึกที่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อ เลยตัดสินใจเข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์ยาย่าแต่ก็ไม่กล้าส่งข้อความหาค่ะ จากนั้นพอวันเกิดของณเดชน์ยาย่าได้ส่งข้อความมาบอกว่า Happy Birthday นะคะพี่ณเดชน์ทำเอาณเดชน์ถึงกับกรี๊ดแล้วรีบไปบอกคนอื่นด้วยความดีใจ เป็นจุดที่ทำให้ณเดชน์รู้สึกปลดล็อกว่าไม่ได้คิดไปฝ่ายเดียว แต่เขายังไม่กล้าโทรหายาย่าแต่ส่งข้อความหาแทนค่ะ ก่อนที่จะวนกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้ง จนได้รู้จักกันมากขึ้น และไม่คิดเลยว่าจะรักกันมาได้นานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราคบกันมา สิบเอ็ด ปีแล้ว ทางทีมข่าววีรีพอร์ตนิวขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ